อันนี้เราดู ในภายใน ลาน สถูปรูปพระปฏิมานะครับผมยืนอยู่ตรงจุดลานสถูปรูปพระปฏิมา เราก็จะเห็น ทางเข้าประตูซุ้มประตูโขงนะครับที่สวยสดและงดงามนะครับผมก็จะมีเกี่ยวกับ รูป แกะสลัก ปูนปั้นนะครับผม ที่เกี่ยวกับ ประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพระอาจารย์ เทพานะครับออกธุดงค์นะครับผมก็จะ เห็นเป็น เรื่องราวนะครับผมรู้สึกจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ องค์พระอาจารย์เทพานะครับ เดี๋ยวผมจะ หันมาดูจุดตรงที่ สถูปรูปพระปฏิมานะครับ นี่นะครับ อันนี้เราอยู่ด้านในนะครับผม อยู่ด้านใน ถ้า มองไปไกลๆก็จะเห็นซุ้มประตูอยู่นู่นครับ ตรงเข้ามานะครับผม ซุ้มประตูตรงเข้ามานะครับ ก็จะ อยู่ใน รูปลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าเรามองไปอย่างนี้นะครับผม เราก็จะเห็น บรรณศาลา ของ พระฤาษีนะครับผม พระฤาษี รู้สึกว่าจะเป็น พระฤาษี สี่หน้าและสี่พระพักตร์นะครับ นี่นะครับ เรา ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเห็นเต็ม บริเวณใน ซุ้มประตูโขงที่เราเข้ามานะครับผม ภายในลานสถูปรูปพระปฏิมานะก็จะ กว้างพอสมควรนะครับผม พอได้ผู้คน เข้ามาในงานหรือวันสำคัญเกี่ยวกับวัน วิสาขบูชา อาสาฬหบูชานะครับผม เพื่อคนมากราบไหว้สักการะบูชาก็จะ ได้เข้าไปอย่าง เต็มที่นะครับผม อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับ เป็นสวนหย่อมที่ ไม่มีน้ำแล้วนะครับผมเป็น น้ำแห้งแล้วนะครับ จะเป็นสวนหย่อมเป็น เกี่ยวกับภูเขานะครับ เกี่ยวกับภูเขาเหล่ากานะครับ เกี่ยวกับป่านะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสถานที่ ที่พวกเขาบำเพ็ญ พระฤาษีบำเพ็ญพจน์ หรือบำเพ็ญเพียรภาวนานะครับ เราก็จะเห็นเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นภูเขาจำลองนะครับ ที่อยู่ภายในวัดเจติยารามแห่งนี้ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ไป ชมดู ในบรรณศาลาของ พ่อแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าเป็นพระฤาษีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะครับ เป็นรูปของเทพารักษ์นะ ก็จะเป็นอาสมของ พระฤาษีนะครับผู้ที่ อยู่ในอนัตตศีลแปด รู้สึกว่าจะ เหมือน กับพระพรหมนะครับที่มี สีหน้านะครับ ก็ขอโอกาส ผู้ทรงศีลผู้มีอาจาริยวัตรที่ งดงามก็จะเป็นอันนี้แต่ก่อนนะผมเห็นเป็นรูป ท้าวสักกะเทวราชนะครับผม หรือพระสยามเทวาธิราชนะครับ ถ้าผมพูดไม่ผิดนะครับ นี่ก็จะเป็น ถ้าใคร หรือผู้ใดนะครับผม ศรัทธาในองค์ พ่อแก่หรือ ฤาษีชีไพรนะครับผมก็จะ เข้ามากราบสักการะบูชาและก็ขอพร ขอโชคลาภได้นะครับ ก็จะมีปู่ฤาษีด้วยนะครับผม ปู่ฤาษีตาวัวปู่ฤาษีตาไฟ พระฤาษีกระไรโกฏนะครับผม ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีคนมากราบสักการะ บูชา เยอะนะครับ ก็มีพ่อแก่ด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือรูปพ่อแก่ ถ้าใคร ศรัทธาในองค์ หลวงพ่อพระฤาษีหรือพ่อแก่นะครับผมก็ ให้ท่าน ผู้ฟังท่านผู้ชม เข้ามากราบสักการะบูชาได้นะครับผมณสถานที่แห่งนี้ ก็พระอาจารย์เทพาท่านจะ สร้างองค์ สถูปรูปพระปฏิมาแล้วก็รูป ท้าวสักกะเทวราช พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ เอาไว้เยอะนะครับผมนะ วัดเจติยารามแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ซุ้ม ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมดูกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับผมคือ ผมว่า เป็นพรหมมากกว่านะครับผมเป็นท้าวมหาพรหมมากกว่านะเพราะว่าเป็นสี่หน้านะครับผม ท่านก็จะ มีพุทธานุภาพมีอานุภาพมากนะครับผม อย่างพระฤาษีชีไพรนะ ที่บำเพ็ญก็ บำเพ็ญจากโลกมนุษย์นี่แหละครับ ก่อนจะได้ไปเป็นเทวบุตรเทวดาไปเป็นอินทร์เป็นพรหม เป็นยักษ์ อะไรอะไรหลายๆอย่างก็จะ ออกจากมนุษย์ทางนั้นนะอันนี้ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยเทศให้ฟังนะครับ คนเรา จะตายไปแล้วจะ ไปใช้กรรมหรือไปเป็นเปรต ไปเกิดเป็นเปรต เป็นผีสางนางไม้ เป็นเทวบุตรเทวดา เป็นพระฤาษีชีไพร เป็นสัจจะนิคนทัน เป็นกินนอนเป็นกินนรีนะครับผม ก็จะออกจากจิต ตัวเดียวนะครับผมคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดให้ฟังเทศให้ฟังอย่างนี้นะครับผม จิตเท่านั้นนะครับผมที่จะ พาไปใน ภพภูมิที่ดีสุขคติภูมิที่ดี นะครับก็เริ่มจากจิตก่อนนะครับ สิ่งที่เอาไป ได้ก็มีอยู่แค่สองอย่างกับดีกับชั่วนะครับ ถ้าทำดีมากก็ ไปสวรรค์นะครับ ถ้าทำชั่วก็ลงนรกนะครับ อันนี้ก็อยู่ในภูมิ ของเทวบุตรเทวดานะครับผม เราก็จะ ออกจากสถานที่แห่งนี้แล้วเราก็จะเดินไปต่อนะครับว่าจะมีอะไรน่าดูน่าชมบ้างครับที่วัดเจติยารามแห่งนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับที่ สวยสดและงดงามนะครับ ก็จะมีตุงด้วยนะครับ นี่นะครับตุง ที่อยู่ในบรรณศาลาแห่งนี้ เราก็ยัง จะเดินไปดูต่อนะครับ ผมรู้สึกว่าจะมีเจดีย์ใหญ่ด้วยนะครับ เจดีย์ใหญ่ เจดีย์สามยอดนะครับผมเจดีย์ใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราจะ ไปด้านนี้นะครับผม นี่นะครับเราก็เดิน มาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นโบสถ์ หรืออุโบสถศีลที่ลงอุโบสถศีล สังฆกรรมโอวาดาพระปาติโมกข์การสวดโอวาดาพระปาติโมกข์ หรือโบสถ์ที่ ไว้ลงซึ่งอุโบสถศีลนะครับ เราก็จะ เห็นโบสถ์ที่ สวยสดและ งดงามนะครับ นี่นะครับผมก็จะเห็นเจดีย์ด้วยนะครับ ที่ผมจะ โอ้สวยมากนะครับผมนี่ ก็จะเป็นเจดีย์ที่เก่าแก่นะครับ ที่อยู่คู่กับวัดเจติยารามแห่งนี้มานานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่นะครับ สงสัย สร้างเป็น ฉลอง ราชสมบัติ ครบ 50 ปีพุทธศักราช 2519 นะครับผม 50 ปีในหลวงครับ ของราช 50 ปี นี่นะครับผมก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ซูมให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมดูกัน ใกล้ๆนะครับ เรามองอยู่ ด้านล่างตรงนี้ แสงแดดกระทบ ไม่ค่อยเห็นนะครับ เราก็จะ นี่นะครับผมอ๋อได้ชัดเจนนะครับ มุมนี้นะครับ เราก็จะเห็น ท้าวเวสสุวรรณโนพระยายักษ์นะครับ ที่ก่อนจะเข้าไปใน โบสถ์นะครับ ก่อนจะเข้าไปในโบสถ์หรือเข้าไปใน ข้างในเพื่อจะกราบไหว้สักการะบูชา สถูปรูปพระปฏิมาใน โบสถ์แห่งนี้นะครับผม ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ พระยายักษ์นะครับ ที่อยู่ใน รูปกายของยักษ์ ครับผม อันนี้นะครับผม อันนี้ด้านขวามือนะครับผม ด้านซ้ายมือก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณพระยายักษ์ในรูปแบบของเทวบุตร ที่สวยสดและงดงามนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นที่เก่าแก่มากนะครับ ที่วัดเจติยารามแห่งนี้ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น พัทธสีมาอพัทธสีมายังนะครับผม ที่ไว้ซึ่งลงอุโบสถศีลนะครับ ถือว่า สมบูรณ์นะครับอุโบสถสมบูรณ์มากนะครับผม โบสถ์นี้สมบูรณ์มากนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับสุดท้ายนี้ ผมก็ขอท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ